N ครับ และ N ครับ โอ้ ใบนี้ใบใหม่ อ้าว ไม่ใช่ โอ้ เร็วไปหน่อยครับ ขออภัยเร็วไปหน่อย เมื่อกี้มองไม่เห็นจริง ออกแล้วนะครับ ใบนี้ ใบนี้คือใบ R นะครับโอ้สวยครับ ฮิเอ ฮิเอนะครับ ตามมานะครับ นี่นะครับ โอเคเลยนะครับ ซองที่ 4 นะครับ สีเขียวมาเลยนะครับอ๋อคุราม่าไม่ใช่ใช่นะครับ number 8 นะครับ มีกุหลาบด้วยนะครับ มาครับ 1 2 3 นี่ โอเคแพ็คนี้เลยนะครับ และมาใบสุดท้ายครับเป็น RR นะครับ เป็น RR number 68 นะครับ ด้านบนครับ สีฟ้าจะเป็นใคร จะเป็นใครลุ้นพร้อมกันครับ โอ้ฮิเอครับ 1 2 3 นี่ฮิเอนะครับ ใบนี้โอเค สวยงามครับ ซึ่งมาสองแรกเลยนะครับ ลุ้นครับวิบวับเป็นใบ R นะครับ ใบ R โอ้ เป็น น่าจะเป็นคุราม่า 67 หรือเปล่า หรือคู่ หรือคู่ หรือเป็นทีม หรือเป็นทีม ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว 1 2 3 โอ้ สวยงามครับ 67 คุราม่านะครับ มา น่าจะเป็น RR แล้วครับ เป็น RR นะครับ หมายเลข 82 82 เป็นใครเอ่ย มาลุ้นด้านบนครับ สีฟ้า โอ้ น่าจะเป็นทีมอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ โทโคโร่นะครับ 1 2 3 ว้าว ว้าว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  อยู่ไหน ครับ มาแล้ว มาแล้ว น่าจะเป็น SR นะครับ SR มาแล้วครับ ใบแรก แบบนี้ต้อง SR แล้ว SR มาแล้วนะครับ SR มาแล้ว น่าจะเป็นแนวนอน โอ้ ใบแนวนอนครับ SR มาแล้วนะครับ ดูเลขอะไร SR มาแล้ว พาร์ท 3โห ใบแรกเลยครับ ใบรวม แนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย แนวตั้งหรือแนวนอน แนวตั้ง number 110 122 โอ้ 122 122 อ่ะ เปิดเลยนะครับ 1 2 3 โอ้โห ยังสวยเลยครับ ทุกท่าน แล้วก็ใบนี้ อ๋อ โอเค มาคู่กันนะครับ โห ใบนี้สวยมาก มาซองที่ 8 ซองโบตันเลยนะครับ โห สวยงามครับ เป็นใบทองใบแรกเลยนะครับ มาโผล่เอาล็อตที่ 3 นะครับ number 122 แต่ยังไม่ใช่ SSR แต่ใบนี้สวยมากเลยครับ สวยงามมากๆ สวยงามจริงเลยนะครับ สีทอง มีทั้งปั๊มทองนะครับ แล้วก็เป็นลายตรงนี้นะครับ สวยครับ โห ได้แล้วครับ ได้สัมผัสทองเป็นครั้งแรกนะครับ SR นะครับ ใบนี้เรียกว่าใบ SR นะครับ SR ใบแรกนะครับ โอ้ สวยงาม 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 ขอให้ได้ SSR ด้วยเลยนะครับ ร่วมลุ้นครับ น่าจะเป็นท่านโคเอนมาหรือเปล่าเนี่ย ดูด้านล่างนะครับ หมายเลข โอ้ 116 ยังไม่เคยเห็นแน่นอนครับ 116 ใบนี้ รวมดูด้านบนนะครับ 116 หรือจะเป็นรวม หรือจะเป็นรวม 1 2 และ 3 โอ้ ท่านโคเอนมานะครับ ตอนอยู่โลกมนุษย์นั่นเอง โอ้ย เท่มากครับ